กราบบูชาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มินยู channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอนำเสนอเรื่องราว เปิดคำสอน คาถาพลิกแผ่นดินของหลวงปู่ศิลา หากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วิหารต่อแดนสวรรค์ ภายในวัดถ้ำแก้วภาวนา ตำบลหนองหญ้าขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ได้จัดพิธีพุทธาภิเษก เหรียญมหาบารมี พระศรีอริยวาระที่สอง ซึ่งในวันนั้น หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ที่ถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ ที่โด่งดังสายกรรมฐาน ทางแถบอีสานแห่งวัดพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์ ที่ขึ้นชื่อในเรื่องการมีญาณอย่างรู้ล่วงหน้า อีกทั้งสามารถทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำ ได้กล่าวเตือนศาสนิกชน ทั้งหลายที่อยู่ภายในงาน ให้ระวังภัยครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ในวันที่ สามสิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม กรุงเทพมหานครจะเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ ในรอบประวัติศาสตร์ โดยแห่อพยพไปตั้งหลักอยู่ที่ เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา ตามที่ได้นำเสนอแล้วนั้น วันนี้หลังเกิดวิปโยคครั้งใหญ่ อาทิน้ำป่าหลากท่วมเมืองแม่สาย จังหวัดเชียงรายอย่างหนักแน่น อีกทั้งน้ำเขื่อนจากประเทศเพื่อนบ้าน ที่เร่งระบายน้ำปล่อยกันมาอย่างต่อเนื่อง เริ่มกระทบหลายจังหวัดริมแม่น้ำโขง เริ่มเอ่อล้นตลิ่งแล้ว และมวลน้ำต่างๆ ซึ่งแน่นอนค่ะว่ากำลังเดินทางลงมาทะเล ซึ่งต้องผ่านพื้นที่ใน ประเทศอีกหลายจังหวัด ซึ่งก็มีกรุงเทพมหานครด้วย ซึ่งอาจยังไม่ถึงปี สองพันห้า ร้อยเจ็ดสิบสาม ตามคำทำนายของหลวงปู่ แต่อย่างไรก็ตามเชื่อว่าเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้อาจทำให้หลายคนวิตกกังวลไม่มากก็น้อย จึงอยากหยิบยกเอาคำสอนอันล้ำค่าของหลวงปู่ศิลา สิริจันโท พระเกจิอาจารย์ผู้เปี่ยมด้วยบารมีทั้งเมตตา ท่านได้สั่งสอนศิษยานุศิษย์และสาธุชนทั่วไปไว้มากมาย มาใช้นำทางชีวิต เนื่องจากคำสอนของท่านล้วนเรียบเรียง เรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความหมายลึกซึ้ง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ช่วยให้ผู้คนดำเนินชีวิตอย่างมีสติ รู้เท่าทันกิเลส ดังตัวอย่างคำสอนที่หลวงปู่ศิลาเคยกล่าวไว้ว่า ให้พากันทำความดี รู้จักให้ทาน เรานี่ไม่เอาอะไรเห็นไหมล่ะ ใครมาหาก็ทานให้เขาหมด เขาให้เรามาเราก็ทานหมด เมื่อรู้จักปล่อยวางท่านจะมีความสุข สร้างความดี ความดีก็จะช่วยตน อันใดดีๆให้พากันสร้างโลด คิดดีพูดดีทำดี ผลก็จะตามมา มินยู channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ